กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งไทยทั้งลาวเนาะมื้อนี้แม่น้องพลอยมาขายหน่อไม้ฝนตกบ้านสองว่างฝนตกเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนตกน้ำท่วมตูบ มาปอกหน่อไม้นำกันเด้อ หนาว อากาศก็หนาว ฝนก็ตก มือสิกระด้างแล้ว โอ้ ตาใส่ขี้หน่อไม้ ปอกหน่อไม้ไล่ เป็นแหนงมัน หน่อไม้ ตัวมันงามมันเริ่มบ่อยากมีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันสิเบิดเนาะหน้าหน่อไม้แล้ว หนาว มือไม้ก็สั่นไปเบิดล่ะ อุ้ย บ่มาก็บ่มีกินลูกก็บ่มีผู้เลี้ยงซอย น้องพลอยเพิ่นก็ไปหาเงินยังบ่มาทันกลับ เพิ่นก็หาเงินยังบ่ทันได้เพิ่นน่ะ เพื่อสิได้เงินเพิ่น แตกต่างกันอยู่บ้านล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดบ่หาก็บ่มีกิน เออมาปอกลงเลยบัดนี้ บ่งามบ่ นี่ ซุมนี้ก็มีแต่ปอกอย่างเดียวแหละสุหน้านี่หน้าหน่อไม้ปอก บ่งามแหละ โอ้ยมือก็แข็ง บ่ได้ลงคลิปแต่โดนแล้ว มีแต่เวลาทำมาหากิน เกี่ยวข้าวรับจ้างรับบายก็บ่ได้ไปนำหมู่ บ่มีผู้เอาลูกให้ ได้แต่นั่งขายหน่อไม้กินมื้อละ ห้าหกสิบพันมื้อละแสน พอได้ซื้อให้ลูกกินซื้อข้าวกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้โห บ้านเมืองเพิ่นฝนตก อากาศหนาวนอนตุ่มผ้าห่ม แม่น้องพลอยอากาศหนาวฝนตกนั่งขายหน่อไม้โอ้ย สิแม่นมีความสุข ตูบก็บ่มีหม้องนั่งเปียกไปเบิด อุ้ยหนาวแฮงอีหลีเด้อ มื้อนี้ขายผู้เดียวปกติสิมีคนมาขายเป็นหมู่มื้อนี้บ่มีเพิ่นบ่มา ฝนตก ข้าวเพิ่นก็แก่เบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องแต่ว่า ฝนก็ตกเกี่ยวก็บ่ได้ ซ้ำบ่หนำมื้อวานนี้เพิ่นเกี่ผู้ใดเพิ่นเกี่ยวข้าว น้ำท่วมข้าวเพิ่นนะ ใกล้สิแล้วแล้วล่ะ สิพาเบิ่งกองหน่อไม้อยู่ มาผู้เดียวมื้อนี้ เด็กๆบ่ได้มานำ มาบ่ได้ฝนตกบ่มีหม้องอยู่ เบิ่งดูบ้องหน่อไม้ก็ได้ พู้น ล้างมือก่อนโอ้ยมือชาไปเบิดแล้ว มือด้าน เดี๋ยวสิให้เบิ่ง บรรยากาศรอบๆตูบ นี่ มึงแม่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ตูบหน่อไม้เบิ่งหน่อไม้เด้อเบิ่งหน่อไม้ งามบ่ หน่อไม้เด้อ
เอาบ่มีหน่อไม้บงบ่
บ่มีหน่อไม้บงบ่มีมีแต่หน่อไม้ไร่ โดยมันบ่มีเนี่ยมันบ่ค่อยนั่นเด้มันบ่ค่อยมีคนอยากซื้อก็ได้บ่ได้เอามา
ทงเท่าใดตัวปอกแล้วนะ
ตัวปอกแรกทงละสิบห้า
ทงสิบห้าโพ
โดย
เดี๋ยวทงละสิบ
สิบกะขายมา
สามสิบสามทง
โดยโดย
หน่อไม้ไหลเนาะ
โดยหน่อไม้ไร่
ไม่เศร้านี่นะ
หน่อไม้หน่อไม้มื้อเช้านี่หน่อไม้ปอกนี่เด้กำลังปอกอยู่นี่เด้ ปอกหากะแล้วใหม่ๆ
ยอดมันคือกันเนี่ย
โดยคือกัน
เอายอดเรื่อง
อืม
มันสิมาซื้อกันขนาดแรกนี่ซื้อ
หน่อไม้บง
ซื้อทำไมพวกที่เราสิมา
อืม โดยขอบขอบใจเด้อเดินทางปลอดภัยเด้อ อันตัวมันเหี่ยวเด้ได้เอามาปอก ตัวมันขึ้นสูง โดยขอบใจเด้อ หนาวแฮง เบิ่ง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 หน่อไม้ ฝนกระตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มึงเนี่ยสภาพตูบบ่รถ เบิ่ง มึงเนี่ยมองที่นั่งกับบ่มีมันเบิ่งพุ่น พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ตายตายตาย ปอกหน่อไม้ ให้มันแล้วกันมันหมด เดี๋ยวเพิ่นมาจอดซื้อหน่อไม้ปอกบ่มี ผู้ใดแวะไปแวะมาผ่านมา มาอุดหนุนแม่น้องพลอยหน่อยเด้อ ขายทุกมื้อบ่มีมื้อหยุด มื้อหยุดคือมื้อมื้อใดบ่ได้มาแสดงว่ามื้อนั้นบ่สบาย อื้อหนาวคักหนาวแน่แท้มื้อนี้ โอ้ยอิจฉาผู้ใดนอนห่มผ้าอยู่เรือนเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปจอดพุ่น โอ้ ปอกแล้วงามงามเบิ่งแหน่หน่อไม้น่ะอ่อนคือหยัง โอ้ ฝนตกแต่เช้าๆตั้งแต่สี่โมงเช้า ไปไสมาไสก็บ่ได้ลำบาก ว่าสิบ่ไปหาแล้วหน่อไม้ก็ได้บ่ไปก็บ่ได้ ย้านลูกอยากกินขนม <laughs> บ่มีเงินซื้อขนมให้เพิ่นกิน ตายแล้วตกเบิดมื้อแท้ๆฝนนี่ อีตนเด้อีตนผู้เพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำไว้ตั้งแต่มื้อวานนี่เด้เนาะ โอ้ มือก็จ่องมาแล้ว ปวดมือปวดมือ เอากล้อง เจ็บเบิดเอว แบกหน่อไม้มามื้อเช้า งามเลยหน่อไม้เด้ แม่น้องพลอยมักแกงแหนงน้อยๆจังซี้แม่พี่น้อง ผ่าครึ่งผ่าครึ่งออก คล้ายๆกับหน่อไม้หน้าแล้งซี้นะ โอ้ยคิดฮอด ผ้าห่มเด้ อย่าเด้ออย่าล้มเด้อ โอ้ย ขอโทษขออภัยตีนจะแช่น้ำ มือจังแล้ว เก็บก้อนบัดนี้แล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง เก็บอุปกรณ์ แล้วก็คือบ่แล้วล่ะเสอะน้ำไม้ขึ้นอีกวัน มันจิบดินน้ำอีกได้บัดนี้ หนาวแห้งหนาวแห้ง เป็นหวัดก็เป็นอู้ ปาดมือจังมันค่อยเห็นเบิ่ง มาใหม่เห็นบ่งามบ่ บอกแล้วแล้ว โอ้ย แม่น้องพลอยขอจบคลิปเพียงแต่ส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่น้องพลอยบ่ไหวแล้วแม่น้องพลอยหนาว ถ้าผู้ใดเข้าไปเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากขอบบุญขอบคุณนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อสบายดี